เบื่อบ้านนอกมาเที่ยวเมืองนอกกันจ้าพี่น้อง รอติดตามคลิปที่เมืองนอกนะคะ
เงอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ห้องรับรองพี่น้อง เช็คอินเสร็จ หาเบียร์เย็นๆกินดิจัว กว้างมาก เดี๋ยวพาสำรวจรอบๆเลยกันก็ได้ ของกินหลายหลาย แต่ว่า แล้วเฮาสิบ่ได้สนใจของกินหรอก นี่ ของกินเยอะมาก ถามว่าเราจะกินอะไร <laughs> เราจะเดินตรงมาตู้นี้จ้ะ โอเคนะจ๊ะ เราก็จะหยิบไปหนึ่งป๋อง เล็กๆ โอเค เราก็จะเป็นอาหารจ้ะ คือซื้อเอื้อออกหรอบอ นึกชื่อออกหรือยัง นึกออก นึกออกซื้อมาจากไหนเอา <laughs> น้องๆว่าคุ้นๆนะ จ้ะเอ๊ะถูกต้อง นี่ค่ะ ให้เห็นแบบๆโอเค มาหาหมองจิบเครื่องดื่มกันดีกว่า <laughs> ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บ ประมาณนี้ค่ะ เอียงก่อน รูปละ20 บาท <laughs> มากล่องอยู่ใส เอาเกิดกำลังวิดีโอได้นี่กล่องกับมาทาเลยเออกับมีกล่องเลยคือกันเห็นบ่บุ ไปเมลเบิร์นกันจ้า โอเค อาหารคาบแรกจ้า เบอร์เกอร์เนื้อออสเตรเลีย ตอนนี้ประตู ตอนนี้ น่ากินมาก แซ่บแซ่บมากเลย กัดยังไม่ถึงเนี่ยเอาไหม
Work on it. Focus. Put
หอดแม่วันละจ้าพี่น้องแวะมาหาหมูมาหาน้องค่ะ มีใครอยู่บ้านไหมคะ ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
เออทำอะไร
รดน้ำมะละกอ
รดน้ำมะละกอ ไหว้บอก โอ้ แต่หนูคงขึ้นไปตะลิตน น่าสงสารเบิ้งไม่น้องต้นบักฮวงแมวเบิร์นต้นมะละกอแมวเบิร์นคือเป็นตาลิตนแท้อันนี้บักพริกกระต่ายแล้ว แล้วสังเกตขวดน้ำหดบักฮวงพาดูบ้านหน่อย
มาดูบ้านนะคะ
บรรยากาศเหมือนเมืองนอกมาก อู้ ร้าน มาด้วยกันมาอยู่คู่กัน ตากล้องให้เห็นทั่วๆพ่อโลอัดตากล้อง โอเคโอ้ยรู้งานเหรอแนน น่าอยู่มากเลยค่ะ 360 องศาค่ะพวนโอ้ยรู้งานรู้งาน love love พอยังพอแล้วแหละ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ถ่ายนี่ลึกหลาย
บุ้ยมือคำพี่น้อง สามีน้องแน่นเฮ็ดให้กินตำบักหุ่งตำเองนะคะ pork ribs นั่งเฮ็ดให้กินปี บุ้ยไอทวนทวนทวนห้วยห้วย มาเลยเนาะ โอ้จะกินก็ตำบักหุ่งได้มัน โอ้โหมันเลิศมันเลิศ ต่อ บุ้ยพี่น้อง พวนพวนพวน ถามว่าใส่มีดใส่ส้อมถนัดบ่ บ่เด้ สิพยายามบ่โอ้ มันคือเป็นเครื่องเครื่องเอาลองเบิ่ง <laughs> เห็นปะจับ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  แล้วที่จริงสเต็ปเจมันต้องแบบนี้ คือเราเห็ดเปื่อยแห้ง มันต้องแบบอมหูด เข้าใจคำว่าอมหูดไหมคะ อมหูดคือ เลิศ See how it fall off.